สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกับช่อง Arsaidong Channel สำหรับในรอบนี้เราก็จะมาพยากรณ์ในภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิก ในปีพุทธศักราช 2566 ก็ขอให้ทุกท่านเข้ามารับชมรับฟังเป็นเพียงแนวทางในการดำเนินชีวิต รับรองว่าท่านจะได้รับประโยชน์อย่างแน่นอนสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก ดวงของท่านต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษตั้งแต่ช่วงปี 2566 ยาวไปอีก 4-5 ปีเลย เนื่องจากว่าดาวพระมฤตยูเล็งดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก ตามตำราโหราศาสตร์ไทยได้กล่าวไว้ว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องลี้ลับ เป็นลักษณะของการถูกทำลาย ซึ่งจะต้องบอกเลยว่าดาวพระมฤตยูอยู่ในเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีพิจิก ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักคู่ครองหุ้นส่วน เพราะฉะนั้นดาวพระมฤตยูโคจรเข้าเรือนนี้ มันจะทำลายเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองหุ้นส่วนของท่านไปด้วย ตั้งแต่ช่วงปีที่ผ่านมายาวไปจนถึง 4-5 ปีต่อจากนี้ไป ท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ท่านต้องประคับประคองให้ดี เพราะอาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ หรือมีปัญหากับคนรักคู่ครองของท่านอย่างหนัก บางท่านถึงกับเลิกลากันเลยทีเดียว หรือบางท่านอาจจะสูญเสียคนรักก็อาจจะเป็นไปได้ ตรงจุดนี้ก็ขอให้ท่านระมัดระวังด้วย บางท่านมีเกณฑ์ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงข้าม ก็อาจจะสูญเสียท่านไปได้ ในเรื่องของการทำธุรกิจ ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับหุ้นส่วนที่ท่านทำธุรกิจด้วย เพราะนี่คืออิทธิพลของดาวพระมฤตยู ดาวพระมฤตยูในภพที่ 7 จะเกี่ยวข้องกับภพปัตตนิ จะนำท่านไปสู่เหตุการณ์ที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นระทึกใจ เกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ต่างๆที่ท่านไม่ได้คาดหวังเอาไว้ หรือไม่ได้มีแผนการไว้ล่วงหน้า หรืออาจจะเป็นบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของท่านด้วย จะทำให้ท่านได้พบกับบุคคลหรือเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง จะดีหรือจะร้ายก็ขึ้นอยู่กับดวงดาวที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ที่น่าสังเกตก็คือไม่ว่าคู่ครองหรือคนรักของท่าน หรือคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของท่าน มักจะเป็นคนที่ไม่ใช่หรือเข้ามาผิดเวลา แต่จะส่งผลเกี่ยวข้องกับท่านในความมั่นคงในชีวิตของท่าน และจะนำปัญหาความยุ่งยากเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ และสิ่งที่จะขอเตือนชาวลัคนาราศีพิจิกคือ ความสัมพันธ์ที่เข้ามานั้นจะเป็นแบบความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยและจบลงอย่างรวดเร็ว ตรงจุดนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกระมัดระวังให้มาก เพราะจะเกิดผลไม่ดีเกี่ยวกับตัวท่าน บางท่านจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องชีวิตรักและการแต่งงานจะนำไปสู่เหตุแห่งการหย่าร้างได้ แบบที่ท่านไม่สามารถมองหน้ากันได้อีก และถ้าหากเป็นศัตรูก็จะเป็น คนใกล้ชิดกับท่าน ซึ่งจะนำมาสู่ความอัดอั้นตันใจและเกิดความแค้นให้กับท่านได้ ดาวพระมฤตยูในภพปัตตนิของชาวลัคนาราศีพิจิก จะนำท่านไปสู่การเกี่ยวข้องเกี่ยวกับสาธารณชน สังคม แวดวงสังคมต่างๆ ดวงชะตาจะส่งเสริมให้ท่านกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงโดดเด่นและมีโอกาสในการทำงานต่างๆมากยิ่งขึ้น รวมถึงมีบทบาทเกี่ยวกับกิจกรรมทางสังคม เป็นเรื่องของโซเชียล ท่านจะได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับโซเชียลหรือเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์ เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมาก ซึ่งเป็นผลดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ซึ่งในช่วงนี้ท่านจะไปเกี่ยวข้องกับบุคคลจำนวนมาก แต่ก็ส่งผลดีสำหรับชีวิตของท่าน และท่านต้องระวังให้มากเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนในระยะ 3-4 ปีเป็นอย่างน้อย ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีขอให้ท่านระมัดระวังให้มาก และดาวพระพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ภพอริของราศีพิจิก ในวันที่ 19 เมษายน 2566 ในจังหวะนี้ 1 ปี ดาวพระพฤหัสบดีจะทำให้ท่านสามารถเอาชนะศัตรูที่คิดจะปองร้ายท่านได้ บางท่านมีโอกาสที่จะได้บ้านหรือเป็นเจ้าของบ้านหลังใหญ่ๆ บางท่านมีโอกาสที่จะได้ลูก ท่านมีโอกาสที่จะ ได้สัตว์เลี้ยงด้วยและบางท่านต้องขอบอกว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องบุตรหลานของท่าน เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยหรือเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ ตรงจุดนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกระมัดระวังให้มากด้วย และในช่วงนี้ดาวพระพฤหัสบดีสัมพันธ์ดีกับดาวศุภเคราะห์หลายดวง อาการเจ็บป่วยของชาวลัคนาราศีพิจิกไม่ว่าท่านจะป่วยด้วยโรคอะไรก็ตาม ท่านก็จะสามารถหายจากอาการเจ็บป่วย และต้องบอกเลยว่าท่านเองอย่าหักโหมร่างกายในการทำงานมากเกินไป ท่านต้องหมั่นดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองให้ดีด้วย เพราะท่านจะมีเกณฑ์อาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกด้วยในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกระมัดระวังให้มาก ท่านเองจะมีเกณฑ์ที่จะถูกใส่ร้ายป้ายสีเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง แต่ท่านเองก็จะสามารถเอาชนะศัตรูที่ใส่ร้ายป้ายสีท่านได้ ท่านจะเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดและสนใจในเรื่องของศาสนามากขึ้น บางท่านอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง แต่ท่านเองต้องขยันอย่างสม่ำเสมอ ท่านจะได้รับเกียรติผ่านเพศตรงข้ามของท่าน แต่ท่านต้องระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ เช่น เรื่องกรดในร่างกายที่มีมากเกินไป กรดในกระเพาะอาหาร หรือกรดไหลย้อน ตรงจุดนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกระมัดระวังให้มากเช่นกัน ท่านจะมีความสุขจากคนรักคู่ครองของท่าน แต่ท่านต้องระวังเรื่องบิดามารดาจะมีอาการเจ็บป่วยแบบเรื้อรัง แต่สถานการณ์โดยรวมถึงแม้ชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีปัญหาหรืออุปสรรคเข้ามามากมายแค่ไหนก็ตาม แต่ท่านก็จะสามารถผ่านปัญหาและอุปสรรคต่างๆ เหล่านี้ไปได้ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกอดทนให้มาก หมั่นขยันทำบุญทำกุศล ก็จะช่วยให้ชีวิตของท่านดีขึ้น บางท่านมีโอกาสได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องชาวต่างชาติ อาจจะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวไปเรียนต่อหรือไปทำงานกับบริษัทต่างชาติ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกด้วย ในเรื่องความรักต้องบอกเลยว่าความรักของท่านจะไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่นัก ท่านที่ยังโสดอยู่ก็ขอให้ท่านรอไปอีกสักระยะหนึ่งก่อน เพราะช่วงนี้ยังไม่เหมาะที่จะมีคู่ หากท่านใดที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้ว ท่านต้องระมัดระวังให้มาก เพราะท่านจะมีเกณฑ์มีปากเสียงกับคนรักคู่ครองของท่าน จนถึงขั้นเลิกลากันเลยทีเดียว เนื่องจากดาวพระมฤตยูเล็งดวงชะตาของท่าน ด้วยดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนอริ จะเป็นคนที่ผ่านการมีเจ้าของมาแล้ว ในเรื่องของการเรียน ก็ถือว่าในช่วงนี้ท่านจะมีอาการเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกับการเรียน ในช่วงปี 2566 ท่านจะรู้สึกฟุ้งซ่าน เวลาเรียนเวลาทำงาน ก็จะไม่มีสมาธิ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิก ใช้สติให้มากๆ และมีสมาธิอยู่ตลอดเวลา ท่านก็จะสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆ เหล่านี้ไปได้ ในเรื่องของการเงินไม่ถือว่าเป็นปัญหามากมายนัก ท่านยังสามารถผ่านไปได้ ยังสามารถหมุนเงินไปได้ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิก ขยันทำงาน ขยันประหยัดอดออม ท่านก็จะสามารถประสบความสำเร็จไปได้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ